โอ้โห ไถเข้าอย่างดี ฝุ่นกระลบ กดได้เลย อือ ฝุ่นกระจุยนี่ อือหือ อืม ไม่อะดันนะดัน อือหือ
One, two, three, come on!
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกทุกท่านครับพรรธน์พลคนรากหญ้าครับมารายงานตัวอีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมรถไถนะครับวันนี้ จะเป็นการ รีวิวในการทดสอบก่อนส่งงานลูกค้านะครับ หนึ่งในหกคันที่ จะส่งงานลูกค้า บอกว่าอาจจะเป็นเย็นนี้ก็ได้เจ้าของจะมาเอาไปแล้วแต่ว่าพรรธน์พลคนรากหญ้าจะมารีวิวให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันก่อนนะแต่ก่อนที่จะไปชมกันนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมพร้อมๆกันนะครับว่า คันไหนที่จอดอยู่ด้านด้านหลังผมนี้จะเป็นคันที่ไป ไถไปทำงานโชว์ให้กับ เอฟ ซี ได้ทราบกันได้เห็นกันโอเค ไปไปดูกันฮะ คันไหนคันนี้หรือเปล่า คันนี้คันนี้ไม่ใช่ครับคันนี้ เสร็จแล้วทำสีเสร็จใหม่ๆนะครับยังไม่ได้ใส่กระบอกไฮดรอลิกนะคันนี้ยังไม่ใส่ คันนี้หรือเปล่า คันนี้ก็เสร็จแล้วแต่ยังแต่ว่ายังไม่ได้ทาสี ไฮดรอลิกก็ยังไม่ได้ใส่นะฮะ จะต้องทำสีก่อน ต้องทำสีก่อนก่อนใส่กระบอกไฮดรอลิก จะเป็นคันไหน จะเป็นคันนี้โอ้คันนี้แน่นอนเลย สงสัยจะเป็นคันนี้ฮะ นี่ คันนี้ฮะสีน้ำเงินฮะ สงสัยจะเป็นคันนี้ฮะโอเคคันนี้ครับเดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันนะครับกับคันนี้ฮะการทำงานของ เจ้ารถคันนี้ ทดสอบไถครับคันนี้เรียบร้อยแล้วรอส่งลูกงานลูกค้า ทดสอบไถก่อนนะครับ นี่นะเห็นสภาพแบบนี้คือผมบอกแล้วนะครับว่าเห็นล้อไหมเนี่ยลูกค้านำล้อมาให้เองนะครับ นี่ลูกค้านำล้อมาให้เองเครื่องก็เครื่องของลูกค้านะครับ แต่ลูกค้าจะเอาไปเปลี่ยนยางเองนะ โอ้โห ไถเข้าอย่างดี <laughs> เพราะเป็นดินเก่า <laughs> สนามทดลองไถของช่างไก่ ฝุ่นกระลบ อือหือดูฮะ โอ้โหเยอะขนาดนี้เยอะขนาดนี้ โอ้โห โอ้โหโอ้โห นี่ก็ดูขนาดไม่ค่อยออกแรงเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยออกแรงเท่าไหร่ครับเพื่อนๆ อ่า นี่ดันเดียโครงอยุธยาแท็กเตอร์ครับคันนี้ โครงอยุธยาแท็กเตอร์นี่ถือว่าเป็นโครงที่ ดีโครงหนึ่งนะฮะ เพราะว่าโครงอยุธยาแท็กเตอร์นี่มี กี่เพลาสามสี่เพลานะครับ โครงสร้างดีโครงสร้างแข็งแรงครับ ทดสอบดันอีกครั้งหนึ่ง ขากลับโอ้โหดูเข้าใบมีดเข้าดินเข้าดินลึกมากเลยครับเพื่อนๆครับ นี่เห็นไหม เป็นกองเลยครับเป็นกองเลย โอ้โห เป็นกองเลย โอ้โห นี่ ดันจนเป็นบ่อ เอาดึงกลับช่างไก่ดึงกลับดึงดินกลับ <laughs> ดึงดินกลับดึงดินกลับ กดดึงดินกลับ อืม ปรับ กดดึงดินกลับ เออทดสอบดูทดทดสอบกดดึงดินกลับได้ อืม อืม เนี่ยปรับถนนนะครับทำถนนทางเข้าบ้านอะไรก็ได้เห็นไหมฮะ อเนกประสงค์จริงๆเนี่ย นี่ โอเคโอเค แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ถ่ายเข้าเด็ดเลยนี่
ถ่ายเข้าเดินเลย เอาใหม่อีกรอบนึง เมื่อกี้ลืมกดลืมตะกี้ลืมกด โอ้โห ไปดูฮะไปดูฮะ กดได้เลย อือหือ ฝุ่นกระจุย ฝุ่นกระจุย นี่เข้าอย่างเดียวเพื่อนๆเข้าอย่างดีเลย นี่ อือหือ อืม ไม่อะดันนะดัน อือหือ อ่า
เป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ชมครับ กับการทดสอบก่อนส่งงานลูกค้าใน คันนี้ของช่างไก่วังดินนะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้พรรธน์พลคนรากหญ้า สวัสดีครับ